อยากขายของกินเหนื่อยเลย ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนี้อยากลองของใหม่ตลอดเวลา พอใครขายใหม่ทุกคนก็แห่ไป แต่ผู้บริโภคมันกินได้เท่าเดิม เขาก็ไปลองของคนอื่นก่อนแล้วเขาก็ค่อยกลับมาของเรา เราออกของใหม่บ้างนะคะ แต่ต้องเป็นของใหม่ที่ไม่สูญเสียความเป็นตัวเรา เราต้องมีจุดยืนค่ะ แล้วลูกค้าเขาจะจำได้ มันก็คือ branding สวัสดีค่ะ เชฟเพนนีนะคะ เพนนีจิรายุวัฒนาหรือที่รู้จักกัน Penny the Chef ค่ะ จริงๆเกิดมาก็ไม่เคยคิดนะคะว่าจะได้เป็นเชฟ เพราะว่าเรียนหนังสือแบบทุกคนเลยนะคะ จบบัญชีจุฬาต่อบริหารธุรกิจ แต่ว่าช่วงที่เรียนต่ออยู่เมืองนอกเนี่ยรู้สึกว่าต้องทำอะไรเองมากขึ้น ทำอาหารเองอยู่ในครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราชอบมันอย่างจริงจัง ก็เลยเริ่มศึกษามากขึ้น แล้วก็ขอคุณแม่ไปเรียนต่อค่ะ เรียนก็คือ major ก็คือทำอาหาร แต่ใน major ทำอาหารเนี่ยมันก็มีทำขนมด้วย พอเราจบปุ๊บเราก็ทำอาหารนะคะ ยังทำอาหาร แต่ว่าขนมเนี่ยเขาก็ชอบเรียกเราไปช่วย เขาอาจจะเห็นว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ พอเราตัวเล็กเนี่ยมือเล็กเนี่ยเวลาทำขนมอ่ะมันได้เปรียบ พอผู้ชายฝรั่งมันตัวใหญ่ เวลามัน plate ขนมมันทำไม่สวย เขาบอกว่าเราทำสวย เขาก็เลยชอบเรียกเราไปช่วยประจำจนกระทั่งเชฟขนมหวานเนี่ยไปขอครัวขนมคาวว่ามาทำกับเขาได้ไหม ขอเป็นพนักงานประจำทำขนม ใช่ จุดเริ่มต้นของร้านก็เป็นการตกกระไดพลอยโจร เพราะว่าทีแรกกลับมาเมืองไทยเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเปิดร้านเบเกอรี่ ทีแรกก็อยากทำโรงเรียน แต่ว่าการเปิดโรงเรียนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็กลับมาเนี่ยทีแรกก็เปลี่ยนเป็นที่ปรึกษาให้พวกร้านอาหารหรือว่าโรงงานทำอาหารก่อน ประกอบกับทำขนมเองแล้วก็แจกเพื่อนๆ พอเพื่อนๆทานแล้วอร่อยเนี่ยเพื่อนก็เลยขอซื้อไปแจกคนอื่น มันก็เลยเริ่มเป็นจุดของการขายขนม พอขายแล้วมันก็เหมือนปากต่อปาก พอมีโซเชียลปุ๊บมันก็ไวรัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเปิดบูธก่อน แล้วก็ออกตามที่ต่างๆ ไปออกหลายๆที่แล้วเนี่ยคนก็เริ่มรู้จักเรามากขึ้นอีก ก็เลยได้รับการทาบทามจากห้างให้เออมาเปิดเป็นร้านประจำไหม ตอนนั้นคือแบบงงมาก คือไม่รู้ถึงพลังโซเชียล ตอนนั้นยังขายของอยู่ใน Facebook ใน ไอ จี อะค่ะ ก็คือมีบล็อกเกอร์ไปลง แล้วก็คนทานเนี่ยเอาไปลง แล้วก็มี message เข้ามาเยอะมาก และเราก็ตอบไม่ทัน เพราะเราไม่ได้ว่ามีคนตอบ ตอนนั้น Line Ads ยังไม่มีเลย ต้องมีคนตอบ ต้องมีคนคิดเงิน ต้องมีผู้ช่วย คือคนช่วยอะทีแรกก็คือแค่แม่บ้านที่บ้านเลยค่ะช่วย แล้วพอทำเยอะๆก็เราตอบไม่ทัน ตอบไม่ทันแต่เราจดไว้หมดเลยนะว่าใครออเดอร์แล้ว แต่เราคิดเงินไม่ทันอ่ะแต่เรากลัวเขาไม่ได้กินกลัวเขาโมโหอ่ะเราส่งให้เขาก่อนเป็นร้อยร้อยออเดอร์นะคิดเงินไม่ทันหมดเลยแต่ได้ของแล้วทุกคนบอกเชฟคะได้ของแล้วยังไม่จ่ายตังค์คือลูกค้าเราน่ารักจริงๆคือจ่ายหมดไม่มีแบบอุ๊ยฉันไม่ได้หรือว่าไม่เอาสั่งเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเบี้ยวก็ได้อะเพราะว่าของเขาได้แล้วแต่เขายังไม่จ่ายเงินไม่มีใครเบี้ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายเงินหมดแล้วก็สั่งเพิ่มพอมา wave แรกเราก็เริ่มแบบหาคนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ product แรกเนี่ยคือสโกนสโกนเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราแตกต่างมาดูข้างนอกก็ได้เมื่อก่อนเนี่ยคนไทยอ่ะจะนึกถึงสโกนหน้าตาแบบตะปุ่มตะปำไม่เป็นสวยๆอย่างเงี้ยอันนี้คือ perfect นะคะคือกลมแล้วก็เรียบเราน่าจะเป็นเจ้าแรกๆอะไรอย่างงี้ดีกว่าที่ทำออกมาเหมือนแบบดู perfect แล้วก็เป็นเจ้าแรกๆที่ขายสโกนพร้อม clotted cream มี clotted cream แล้วก็มีแยม คือลูกค้าที่สั่งสโกนไปแล้วอ่ะเขาก็บอกว่ามีเมนูเดียวหรอคือแบบไหนๆเสียค่าส่งแล้วอยากได้อย่างอื่นลูกค้าก็ถามมีบราวนี่ไหมคะเราก็ไม่อยากทำนะคะเพราะเรารู้สึกบราวนี่คนทำเยอะมากเราก็เลยแบบทำยังไงให้บราวนี่เราแบบตราตรึงจนออกมาเป็นอันนี้นะคะเป็นบราวนี่ sea salt ก็คือมีเกลือทะเลมันก็เลยไม่เหมือนใครเนาะเพราะว่าบราวนี่ส่วนใหญ่มันจะหวานๆอันนี้จะออกเค็มๆเราเค็มแบบตั้งใจค่ะไม่ต้องตกใจทุกอย่างนี้งอกมาจากลูกค้าหมดค่ะอันนี้ก็ร้านเราก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นร้านของลูกค้านะคะคือเขา request เขาอยากได้อะไรปีใหม่อยากได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยช่วงเจอยากได้อันนี้เราก็ทำแบบตอบโจทย์อย่างเงี้ยบราวนี่ใครก็ทำสโกนใครก็ทำแล้วทำยังไงเราจะแบบว่ายืนหนึ่งในใจของลูกค้าว่าต้องบราวนี่เชฟเพนนีหรือว่าต้องเป็นสโกนเชฟเพนนีอะไรเงี้ยค่ะต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะแล้วก็ตั้งใจพัฒนาตัวเองของที่เกิดจากการผิดพลาดเพราะว่าตอนนั้นน่ะตีคุกกี้แล้วมันเละประมาณสามสิบกิโลอ่ะทิ้งนี่คือร้องไห้นะคะเพราะว่าเราใช้เนยแท้แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างแพงมากเราก็เลยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราลองทำน้ำเชื่อมสูตรพิเศษแล้วมาคลุกกับคุกกี้อันนี้ของเราอ่ะแล้วก็ลองใส่ถั่วใส่อะไรแล้วก็กลายเป็นอันนี้ขึ้นมาคือหน้าตามันก็จะดูเหมือนไม่ตั้งใจแต่จริงๆมันก็คือเกิดมาจากความไม่ตั้งใจนะคะแต่จะบอกว่านี่คือเป็น one of the best seller of all time เลยทุกอย่างสามารถเป็นโอกาสได้ค่ะช็อกโกแลตลาวามัฟฟินค่ะมัฟฟินอันเนี้ยมันดังมาจากช่วงโอลิมปิกดังที่เมืองนอกแล้วปรากฏว่าขายดีทีแรกกะเป็น seasonal product เฉยๆช่วงโอลิมปิกเนาะพอหมดโอลิมปิกเราเลิกขายลูกค้าบอกว่าหายไปไหนนะคะลูกค้าบอกว่าเอาเป็นเมนูประจำเลยได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาทานประจำแล้วก็หามัฟฟินช็อกโกแลตอร่อยๆเนี่ยยากนะคะ
โอ้โห โคตรดี
Mm-hmm. There's nice chocolate crunch. It's pretty good.
I definitely understand why that athlete is loving these multiple times a day.
เชฟแฟนคลับเยอะนะ
อ๋อ ก็มีบ้างค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจ
อันนี้แฟนคลับเขาบอกเขาดูแต่เมื่อคืนอ่ะ
ใช้ดูตั้งแต่เมื่อคืนแล้วได้นอนหรือยังคะเนี่ย
ดูทุกคืนนะของอร่อยเยอะดี
อ๋อ
เมื่อกี้ search ดู
ร้านหายากค่ะ แต่ว่าต้องหาให้เจอนะคะ เป็น mission จริงๆ การใช้โซเชียลเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากและไกลตัวสำหรับเชฟนะคะ เพราะเราไม่ได้โตมากับสิ่งนี้ คือเราก็เรา Gen X นะคะ Gen X นี่ก็คือแบบโหเห็นตั้งแต่ Mac รุ่นแรกอะไรอย่างเงี้ย โทรศัพท์มือถือเครื่องเป็นแสนสมัยก่อนนะคะ ก็คือการปรับตัวเนี่ยยากมากๆ แล้วยิ่งเราไม่ได้ทำงานออฟฟิศเนี่ย การ interface กับคีย์บอร์ดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยากจริงๆนะคะ เราก็ต้องอาศัยคนที่มีความรู้ความชำนาญแนะนำนี่ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของการรู้จัก Digital Tips ค่ะ ก็เลยลองไปเรียนดู ตอนนี้ก็เรียนครบทุกคอร์สแล้วนะคะ เรียนจนเขาไม่มีอะไรจะให้เรียนนะคะ บอกว่าบางอันเรียนซ้ำด้วย ความรู้มันต้องอัปเดตใหม่ๆตลอดเวลาเนาะ ซึ่งเราก็ต้องพัฒนาตัวให้ทันกับโลกปัจจุบันตลอดเวลาค่ะ ชอบ Marketing Strategy อะค่ะ ที่เรียนหลายๆวันอะตอนนั้นเป็นการเรียนออนไลน์ด้วย คือไม่นึกว่าตัวเองจะอยู่กับจอได้นานขนาดนี้ เขามีวิธีการประมวลความคิดแล้วก็ถ่ายทอดได้ย่อยง่ายอะคือเราไม่รู้เรื่องพวกนี้เป็นมือใหม่มากๆนะคะ แล้วก็เขาทำให้มันดูเป็นเรื่องง่ายแล้วให้เราไปลองใช้แล้วมันก็ใช้ได้จริงค่ะ สิ่งที่คนทำธุรกิจทุกคนต้องมีต้องอดทน แล้วก็จริงใจซื่อสัตย์กับผู้บริโภคเพนนี้ว่าเป็นสิ่งสำคัญจะทำให้แบรนด์เนี่ยยั่งยืน เพราะอย่างเราเนี่ยเราโฟกัสที่ความยั่งยืนของแบรนด์เลยก็คือความอร่อยนะคะ แล้วก็ความมีคุณภาพ ขายขนมใครๆก็ขายได้ เขาซื้อกับใครก็ได้ ทำไมเขาต้องกลับมาซื้อกับเราอีก เราต้องมีอะไรที่มีคุณค่าทางจิตใจอะ ประมาณนั้นค่ะ ร้าน Penny the Chef นะคะ ตั้งอยู่สยามพารากอนชั้น G ในกูเม่มาร์เก็ตนะคะ อยู่ในซูเปอร์ มาจากแคชเชียร์เบอร์สามนะคะ เดินตรงเข้ามาร้านอยู่ซ้ายมือหายากนิดนึง ถ้าไม่เจอนะคะ ก็สามารถสอบถามมาที่ Line at Penny the Chef ได้นะคะ มีทุกช่องทางนะคะ Facebook ไอ จี TikTok นะคะ แล้วก็ YouTube ตอนนี้เราก็มี TikTok Shop แล้ว กดตะกร้าได้ เดี๋ยวอาจจะต้องไลฟ์ในเร็วๆนี้นะคะ การแข่งขันเนี่ยมันรุนแรงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ต้องหมั่นให้กำลังใจตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ พยายามหาทางให้กำลังใจตัวเองนะคะ ออกไปพักผ่อนบ้าง ทำอะไรบ้าง